ปักสปอยขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าสนามรบระหว่างชัยหลินกับสื่อเทียนนั้นนับว่าสูสีกันมากไม่ว่าจะเป็นด้านประสบการณ์และพลังยุทธแต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือคุณภาพของพรรคสิงห์ยมโลกดีกว่าภาคีเหยียนและจำนวนก็มากกว่าตอนนี้สำหรับจอมฟ้าที่เก้านางนั่งดูซากศพมากมายพร้อมกับความสุขวิญญาณในสนามรบแห่งหนึ่งสามารถเก็บได้เป็นหมื่นเป็นแสนโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะทางฝั่งด้านของเซียวอี้เซียนเองตอนนี้ก็ตึงมือพอควรนางเองทั้งปกป้องเซียวเซียวและต่อสู้ไปด้วยพี่เซียวอี้เซียนท่านพาเซียวเซียวน้อยหนีไปก่อนที่นี่อยู่ได้อีกไม่นานแล้วชิงหลิงขณะต่อสู้ไปนางเองก็ตะโกนด้วยความเป็นห่วง ฮึคิดหนีหรือมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะ ขณะชิงหลิงพูดจบเนี่ยก็มีเงาหลายสายโผล่ออกมา คนเหล่านี้คือระดับเซียนพยุทธก็แค่ระดับเซียนพยุทธระดับต่ำกว่าสามดาวยังกล้าพูดจาแบบนี้อีกชิงหลิงรับหน้าที่ต้านศึกครั้งนี้ในจังหวะนั้นเซียนพยุทธเทียนหัวก็เข้ามาเสริมทัพและบอกให้เซียวอี้เซียนรีบไปซะก่อนที่มันจะแย่กว่านี้แต่มันก็สายไปแล้ว ทำไมเด็กน้อยคนนี้พลังจิตวิญญาณช่างแก่งกล้าอะไรเยี่ยงนี้ ยังเด็กอยู่เลยแต่มีพลังวิญญาณระดับนี้แล้ว เราผู้เฒ่าเพิ่งเคยเห็นเป็นคนแรกจริงๆจากนั้นคนจากตำหนักเจตพูดที่มีระดับเซียนพยุทธหกดาวสองคนก็เข้าปะทะกับเซียวอี้เซียนจนสุดท้ายนางต้องส่งทางด้านเซียวเซียวน้อยให้กับเซียวรี่ แต่ในจังหวะที่ส่งไปนั้นเซียวรี่กลับโดนลอบโจมตีโดยคนของตำหนักเจตพูด และตอนนี้วิกฤตของเซียวเซียวได้มาถึงแล้วและตอนนี้คนจากตำหนักเจตพูดก็กำลังได้ตัวเซียวเซียวเขาเอ่ยว่าเหมยตูซ่ายอมแพ้ดีกว่าหาไม่ล่ะก็อย่าตำหนิเราผู้เฒ่าที่ลงมือโหดร้าย แต่ในจังหวะนั้นกลับมีคนผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาด้านหลังของเขาและใช้มือหักคอเขา คนผู้นี้ก็คือเซียวเหยียนเซียวเหยียนพูดออกมาว่าขออภัยด้วยที่ข้ามาช้า พอทุกคนเห็นต่างเรียกเป็นชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเซียวเหยียนน้องสามหรือประมุขภาคีทุกคนทั้งดีใจและตื่นเต้น จังหวะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยกับมีคนจากพรรคสิงห์ยมโลกคิดจะลอบกัดเซียวเหยียนแต่ถูกเซียวเหยียนโจมตีกระเด็นออกไปโดยที่ฝ่ายเองก็ไม่รู้ตัวและบาดเจ็บหนัก พอเห็นสถานการณ์ของการรบที่ตอนนี้ภาคีเหยียนตกเป็นรองอย่างมากเซียวเหยียนเอ่ยเพียงแค่ว่าลงมือได้จากนั้นกองทัพของระดับเซียนพยุทธมากมายก็ปรากฏตัวขึ้น พอเห็นกองทัพนั้นแต่ละคนต่างตกใจและที่สำคัญไปกว่านั้นพวกเขาไม่รู้ว่าเซียวเหยียนอยู่ระดับใดแล้วกันแน่ที่สามารถต่อกรระดับเซียนพยุทธได้ง่ายได้แบบนี้พอเห็นสถานการณ์รบนั้น ผู้อาวุโสแซ่หูก็ได้เอ่ยว่าพวกเราลงมือกันได้แล้วมาทดสอบดูว่าผู้แก่งกล้าของภูมิภาคพายัพจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียวตอนนี้เซียวเหยียนไม่จำเป็นต้องลงมือเพียงเอ่ยถามกับเด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขน ชื่ออะไร เซียวเซียว พอเห็นดวงตาเนี่ยที่น่ารักนั้นบวกกับสายโลหิตที่เชื่อมต่อกัน ทำให้นางเนี่ยน่ารักอย่างมาก เซียวเหยียนเนี่ยก็เอ่ยขึ้นว่ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร ท่านก็คือท่านพ่อใช่หรือไม่ พอได้ยินคำพูดนั้นเนี่ยทำให้เซียวเหยียนปลาบปลื้มมาก ดีมากลูกพ่อ จังหวะนั้นเองทางด้านของพี่ชายเซียวเหยียนก็เข้ามาทักเจ้าน้องชายในสุดก็กลับมาแล้วพี่ใหญ่พี่รองพวกท่านสบายดีใช่หรือไม่ <laughs> ข้าเนี่ยสบายดี เจ้าก็สบายดีใช่ไหม ใช่แล้วข้าสบายดีอย่างมาก กลับมาเนี่ยก็ดีมากแล้วนะ ยังไม่นับว่าสายเกินไปขณะพวกเขากำลังคุยนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นฮ่าฮ่าท่านประมุขเป็นเท่าแก่แต่ในนามจริงๆ คนที่พูดก็ไม่ใช่ใครก็คือไฮโปตงประธานฟามา กูเฮอและคนที่เหลือแม้แต่เหมยตูซ่าก็ยังเข้ามาหาเซียวเซียวและกอดนางด้วยความรัก ก่อนที่เซียวเหยียนจะเอ่ยว่าชัยหลินข้ากลับมาแล้ว ข้านึกว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้วอีกนะ ไม่แปลกที่ตัวชัยหลินจะรู้สึกเคืองเซียวเหยียนไม่ว่าจะเลี้ยงลูกนางก็เลี้ยงคนเดียวไม่ว่าจะเป็นกิจการของตระกูลนางก็เป็นคนดูแลทุกอย่างอยู่กับนางหมดเสี่ยวรี่เลยเอ่ยขึ้นว่าน้องสามหลายปีมานี้น้องสะใภ้ลำบากตากตำจริงๆ เจ้าอย่าทำร้ายจิตใจนางล่ะไม่อย่างนั้นข้ากับพี่ใหญ่ไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ใช่แล้วหลายปีมานี้โชคดีที่พวกเรามีชัยหลินไม่อย่างนั้นล่ะก็ไม่อยากจะนึกภาพเสี่ยวเหยียนเองก็รู้สึกละอายใจมากก็เลยกอดนางและบอกกับนางว่า ขอโทษลำบากเจ้าแล้วจริงๆในหลายปีมานี้ พอชัยหลินได้ยินแบบนั้นเนี่ยความโมโหทั้งหมดความโกรธทั้งหมดก็มารายหายไปนางเพียงแค่อยากได้ยินคำเหล่านี้จากปากของชายที่นางรัก พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเหมยตูซ่าก็เลยทำฟอร์มว่าอย่าคิดว่าข้าจะให้อภัยง่ายๆนะ เสี่ยวเหยียนเลยเอ่ยว่า เรื่องถัดจากนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเอง นางก็เอ่ยว่าอย่าประมาทฝ่ายตรงข้ามล่ะ คนของพรรคสิงห์ยมโลกมีมากและพลังฝีมือก็ไม่ใช่น้อยๆ เสี่ยวเหยียนก็เลยเอ่ยกับเสี่ยวเสี่ยวน้อยว่าตอนนี้อยู่กับแม่ไปก่อนเดี๋ยวพ่อกลับมาท่านพ่อสู้ๆเขานะ สื่อเทียนพอเห็นว่าเซียวเหยียนกอดกับชัยหลินเขารู้สึกอิจฉาอย่างมากเขาเอ่ยว่าเจ้าก็คือเซียวเหยียนประมุขภาคีเหยียนใช่ไหมเซียวเหยียนก็ไม่ตอบแต่เหมยตูซ่าพูดแทนว่า ระวังด้วยมันคือประมุขพรรคสิงห์ยมโลกเซียนพยุทธหกดาว ทางด้านของสื่อเทียนก็โจมตีเซียวเหยียนแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้และถูกเซียวเหยียนโจมตีกลับ จนกลายเป็นลูกไฟและตกลงสู่พื้นพ่ายแพ้ภายในหนึ่งฝ่ามือ หลังจากสื่อเทียนพ่ายแพ้ไปแล้วเซียวเหยียนก็เอ่ยขึ้นว่าจอมฟ้าที่เก้าไสหัวออกมา หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏคนผู้หนึ่ง ข้าก็นึกว่าใครที่แท้ก็เจ้าสุนัขจรจัดคิดไม่ถึงยังกล้ากลับมาที่นี่จริงๆถ้าเป็นแบบนี้ก็จับตัวเจ้ากลับไปด้วยก็แล้วกัน จอมฟ้าที่เก้านั้นยิ้ม ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่มีคุณสมบัติแบบนั้นน่ะสิ เนื่องจากตอนนี้เขากับจอมฟ้าที่เก้าอยู่ระดับเดียวกันและเขาไม่เคยแพ้ใครในระดับเดียวกันมาก่อน จอมฟ้าที่เก้าบอกว่าช่างไม่ละอายปากจริงๆหรือคิดว่าพลังฝีมือเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจะสามารถพูดใหญ่โตกับข้าได้ที่นี่เจ้ามาได้แต่กลับไม่ได้ ถึงแม้จะพูดแบบนั้นแต่เขาก็ไม่กล้าโจมตี ข้าก็ว่าใครที่แท้เจ้าเด็กนี่เคยได้ยินเหมือนกันว่าคนจากตำหนักเจตพูดพ่ายแพ้เจ้าเด็กนี่ไม่รู้เท่าไหร่หรือไม่ก็ตายไปเยอะ ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราร่วมมือกันกำจัดมันพวกเราจะได้รับรางวัลอย่างงาม จากนั้นไม่นานขั้วอากาศก็บิดเบี้ยวพร้อมปรากฏ คนจากตระกูลหูสามคนที่เซียวเหยียนพามาด้วย ฮ่าฮ่าคนตำหนักเจตพูดชอบมีนิสัยรุมคนอื่นแบบนี้ตลอดเลยนะ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ในสนามรบทรงตัวดีแล้วเขาเลยมีเวลามาช่วยเซียวเหยียนฝั่งนี้พวกเจ้าทั้งสามก็คือสามเฒ่าตระกูลหูนึกไม่ถึงเลยว่าตาแก่นางเหนียวอย่างพวกเจ้าจะมาร่วมวงกับเขาด้วย ดูท่าแล้วจะอยู่นานเกินไปแม้แต่สมองก็เลอะเลือนไปด้วย จอมฟ้าที่เก้ามีท่าทีเปลี่ยนไปเพราะสถานการณ์จะเปลี่ยนถ้าคนเท่าๆกัน คนอื่นอาจจะเกรงกลัวตำหนักเจตพูดของพวกเจ้าแต่พวกเราไม่กลัวแผ่นดินนี้กว้างใหญ่ไพศาล ข้าไม่เชื่อว่าพวกเจ้าจะครอบครองได้ทั้งหมด เอาแบบนี้แล้วกันประมุขน้อยแต่แก่จอมโวยนี่มอบให้ท่านสามคนที่เหลือนั้นพวกเราจัดการเอง เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็ยิ้ม ฮ่าฮ่าเอาแบบนี้แล้วกันมาดูกันว่าเราสามพี่น้องใครจะคว่ำศัตรูได้ก่อนกัน จังหวะนั้นก็เกิดการตะลุมบอลของฝั่งตำหนักเจตพูดสามคนและฝั่งตระกูลหูสามคน ตอนนี้เหลือเพียงแค่เสี่ยวเหยียนกับจอมฟ้าที่เก้าภารกิจของจอมฟ้าที่เก้าครั้งนี้ก็คือนำคนของตระกูลเสี่ยวกลับไปทั้งหมดแต่การจะทำแบบนั้นได้ต้องกำจัดเสี่ยวเหยียนก่อน เขาก็เริ่มโจมตีเสี่ยวเหยียนถึงแม้ความเร็วจะเร็วมากแต่ในสายตาเสี่ยวเหยียนตอนนี้กลับไม่มีอะไรเลยหลังจากปะทะกันหนึ่งฝ่ามือก็ทำให้จอมฟ้าที่เก้าตกใจมากเพราะเขาจำได้ว่าก่อนหน้านั้นเสี่ยวเหยียนอยู่ระดับเซียนพยุทธ์ห้าดาวเวลาผ่านไปแป๊บเดียวก็บรรลุถึงระดับเซียนพยุทธ์แปดดาวเจ้าเด็กนี่เก็บเอาไว้ไม่ได้ ส่วนทางฝั่งของพวกไฮปัวตงพวกเขากลับตกใจมากเพราะเนื่องจากตอนเสี่ยวเหยียนจากไปก็แค่ระดับจักรพรรดิแต่เวลาผ่านไปไม่กี่ปีเสี่ยวเหยียนระดับพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากพวกเขาคิดว่าเฮ้ยขนาดความเร็วพวกเขาเร็วแล้วนะยังเทียบเจ้าเด็กนี่ไม่ได้แม้แต่ฝุ่นตัดไปทางฝั่งของเสี่ยวเหยียนกับพูดกับจอมฟ้าที่เก้าว่าครึ่งปีไม่เจอหน้าเจ้ากลับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย จอมฟ้าที่เก้าก็บอกว่าเด็กน้อย เจ้าอย่าดีใจเร็วเกินไปนักจอมฟ้าที่เก้าใช้พลังโจมตีฝ่ามือมากมายแต่เสี่ยวเหยียนกลับสามารถต้านรับเอาไว้ได้ทั้งหมดโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ พอเห็นแบบนั้นเขาเอ่ยว่าไม่ใช่แค่แปดดาวแล้วยังแปดดาวขั้นสุดเจ้าเด็กนี่ทำไมมันถึงรุดหน้าได้อย่างกับมีปาฏิหาริย์ และข้าไม่สามารถสู้กับมันได้แล้วแต่ขณะจอมฟ้าที่เก้ากำลังหนีเสี่ยวเหยียนกับเอ่ยขึ้นว่าในเมื่อมาแล้วก็ไม่ต้องไปเขาใช้ฝ่ามือมหาเทวะโจมตีอีกฝ่ายจอมฟ้าที่เก้ากลัวอย่างสุดขีดและเอ่ยว่าพี่สี่ช่วยข้าด้วยแต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่ได้สนใจเขาเพียงแค่คิดว่ากำจัดจอมฟ้าที่เก้าให้ได้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน และตอนนี้ร่างจอมฟ้าที่เก้าก็เริ่มถูกดูดไปเรื่อยๆ เสี่ยวเหยียนไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยออกไปแน่ และจังหวะนั้นเองก็ปรากฏมังกรสีเลือดขึ้นมาจากใต้พื้นดิน แต่เสี่ยวเหยียนไม่คิดจะป้องกันเขากลับทำการใช้ฝ่ามือมหาเทวะ กลืนกินจอมฟ้าที่เก้าเข้าไปทั้งตัวเสี่ยวเหยียนกับเลือกรับการโจมตีจากมังกรสีเลือดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บและเอ่ยเพียงว่าคนจากตำหนักเจตพูดชอบทำตัวเหมือนมุสิตทำตัวลับๆล่อๆไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆพอดิ้นแบบนั้นคนที่แอบซ่อนอยู่ใต้ดินเต็มไปด้วยธารแห่งโลหิตก็ค่อยๆปรากฏตัว สมแล้วที่เป็นคนที่ประมุขตำหนักให้ความสนใจมากเจ้ามีทุนที่ให้พยองเดชแบบนี้อยู่บ้าง เสี่ยวเหยียนก็มองอีกฝ่ายอย่างละเอียดเนื่องจากว่าอีกฝ่ายนั้นเต็มไปด้วยโลหิตดูแล้วว่าน่าจะใช้วิชาเกี่ยวกับโลหิตแน่หลายคนเองตกใจไม่ว่าจะเป็นคนจากภาคีเหยียนหรือจากทางด้านภาคสิงห์ยมโลก นั่นมันเซียนพยุทธเซี่ยเหอสามผู้เฒ่าหูนั้นถึงกับตกใจและพังงะออกจากการต่อสู้เซียนพยุทธเซี่ยเหอคือใครกัน ประมุขน้อยระวังตัวด้วย เจ้านี่เป็นผู้แก่งกล้าที่ขึ้นชื่อลือชาของทวีปมัชฉิม เคล็ดแปรโลหิตนั้นลี้ลับมากปีนั้นผู้แก่งกล้าสิ้นชีพในมือของคนผู้นี้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ต่อมาเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยที่แท้ก็ไปสวามิภักดิ์ต่อตำหนักเจตพูดนี่เองแม่ นั่นเป็นชื่อแท้เมื่อนานมาแล้วนะตอนนี้พวกเจ้าสามารถเรียกข้าได้ว่าเป็นจอมฟ้าที่สี่แห่งตำหนักเจตพูด หรือไม่ก็จอมฟ้าเซี่ยเหอก็แล้วกัน จอมฟ้าที่สี่อยู่ในระดับเซียนพยุทธเก้าดาวขั้นสุดถ้ามาช้าแล้วก็ภาคีเหยียนไม่เหลือแน่ แต่เจ้านี่กลับไม่คิดสนใจพวกพ้องกลับไปพวกพ้องตายต่อหน้าต่อตาจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็โยนศพของจอมฟ้าที่เก้าทิ้ง ทางด้านจอมฟ้าที่สี่เลยเอ่ยว่าเศษสวะที่ทำงานผิดพลาดบ่อยช่วยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เขาเลือกจะทำลายศพของจอมฟ้าที่เก้าด้วยตัวเขาเอง สำหรับคนตำหนักเจตพูดความผูกพันล้วนไม่มีค่า ฮ่าฮ่าฮ่านั่นเป็นสิ่งที่สมควรต้องโยนทิ้งอยู่แล้วนะ เดิมไม่คิดจะออกโรงหรอกนะ จนใจที่เจ้านี่ไร้ความสามารถเกินไป ทั้งยังตายด้วยมือของเจ้าเมื่อเป็นแบบนี้ เราผู้เฒ่าจะสานต่อมันเองสายโลหิตตระกูลเสี่ยวทั้งหมด เราผู้เฒ่าจะนำกลับไปโดยไม่ตกหล่นแม้แต่คนเดียวจากนั้นจอมฟ้าที่สี่ก็เริ่มปลดปล่อยน้ำโลหิตมากมายให้ฆ่าคนในสนามรบโดยไม่เลือกว่าจะเป็นฝ่ายตัวเองหรือไม่ และการทำแบบนั้นก็ทำให้สื่อเทียนที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุมรู้สึกโมโหและบอกว่านี่มันไม่ถูกต้องข้อตกลงของเราไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ก่อนเขาจะได้พูดมากกว่านั้นสุดท้ายเขาก็ตายพอชัยรินเห็นแบบนั้นเลยเอ่ยว่าให้แนวป้องกันของภาคีเหยียนล่าถอยออกไปก่อนเจ้าหมอนี่อารมณ์แปรปรวนมากกองกำลังทั่วไปจะตายเปล่าๆได้พวกเสี่ยวติงและคนที่เหลือก็ทำการให้สัญญาณล่าถอย ตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้เสี่ยวเหยียนสามารถต่อสู้ให้ได้ หาไม่แล้วก็ ด่านเฉียนห่วงแห่งนี้ต้องนองไปด้วยเลือดแน่พอเห็นจอมฟ้าที่สี่ใช้เลือดในการฆ่าคนนั้นเสี่ยวเหยียนก็เคยเจอเหมือนกันกับคนที่มีวิชาแบบนี้ แต่วิชาของจอมฟ้าที่สี่นั้นแปลกพิสดารแล้วโหดเหี้ยมแข็งแกร่งมากกว่าที่เคยเจอมาดาวขั้นสุดก็นับว่าแข็งแกร่งอยู่นะ ขณะจอมฟ้าที่สี่ใช้เลือดโจมตีเขาก็ค่อยๆเดินหาเสี่ยวเหยียน แต่จังหวะใช้เลือดโจมตีเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนก็ใช้เปลวเพลิงสกัดกั้นพอเห็นแบบนั้นจอมฟ้าที่สี่เอ่ยว่าปานยุทธไม่สามารถสกัดกั้นเคล็ดแปรโลหิตของข้าได้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็น่าเสียดายที่ตัวเสี่ยวเหยียนกลับมีสายโลหิตใหม่ที่หลอมประสานตอนอยู่สุสานสวรรค์ที่เก็บเอาไว้บริเวณหัวใจ หลังจากเคล็ดแปรโลหิตเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ เสี่ยวเหยียนตอนนี้กลับเป็นปกติเขาเลยยิ้มและบอกว่าดูท่าว่าเคล็ดแปรโลหิตจะไม่ได้ร้ายกาจอย่างที่เจ้าคุยโวเอาไว้นะ มันเป็นไปได้ยังไงต่อให้เป็นระดับกึ่งเทพยุทธ์ก็ต้องถูกรบกวนแต่เจ้าเด็กนี่กลับไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันจากนั้นเสี่ยวเหยียนประสานมือ หลังจากนั้นยันตระกูลก็ปรากฏ นี่มันยันตระกูลเสี่ยวเจ้าถึงกับปลุกชีพสายโลหิตตระกูลเสี่ยวขึ้นมาได้ จอมฟ้าที่สี่เขาจำได้ว่าตอนนั้นทางด้านสายโลหิตของตระกูลเสี่ยวถูกทิ้งร้างไปนานแล้วไม่น่าจะสามารถเรียกใช้ยันตระกูลได้แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เริ่มโจมตีอีกฝ่ายเสี่ยวเหยียนก็ยิ้มต่อให้เคล็ดแปรโลหิตไม่มีผลกับเจ้า แต่ข้ากลับร่วงรู้พิกัดของเจ้าจากการไหลเวียนของโลหิตในกายเจ้าได้ ฉะนั้นความเร็วของเจ้าไม่มีผลต่อข้าใส่หัวออกมาซะ แต่จังหวะที่ทั้งสองปะมือกันกลายเป็นการปะมือด้วยหมัดเท้าเข่าศอกพวกเขาไม่ได้ใช้ทักษะยุทธในการโจมตีแต่ใช้กายเนื้อในการรับการโจมตี จอมฟ้าที่สี่กับขาดทุนย่อยยับก็ไม่แปลกเพราะเสี่ยวเหยียน มีทั้งเกาะหงมังกร และ ภูสาแมลงบรรพการ พอเห็นแบบนั้นจอมฟ้าที่สี่ก็ตัดสินใจ ใช้ทุกคนในสนามรบเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นเลือดและเพิ่มพลังให้กับเขา เคล็ดแปรโลหิตวิชาดูดกลืนมหาโลหิต จอมฟ้าที่สี่มีใบหน้าดุร้ายมาก หลังจากนั้นเขาเอ่ยต่อว่าเสี่ยวเหยียนอย่าเห็นว่าข้าเหมือนกับเจ้าเซสวะมั่วหวีนั่น สายโลหิตตระกูลเสี่ยวทุกคนรวมทั้งสายโลหิตในตัวเจ้าวันนี้เราจอมฟ้าจะเอากลับไปให้หมด และตอนนี้ท้องฟ้าได้เปลี่ยนกลายเป็นสีโลหิตทั้งหมดแล้ว